สวัสดีครับ พบกับคณะสุดเจ๋งจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะที่มีหลักสูตรที่ทันสมัย เพื่อตอบโจทย์อาชีพในอนาคต และสร้างบุคลากรทางการศึกษาที่ยอดเยี่ยม ดังคำที่ว่า นวัตกรรมการศึกษาพัฒนาชาติ ครุศาสตร์อุตสาหกรรม พัฒนาคน ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับแต่ละหลักสูตรกันเลย
หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต ประกอบไปด้วย สอง สาขา
หากคุณเป็นคนชอบถ่ายภาพ หรือชอบการผลิตรายการโทรทัศน์ และยังได้เป็นครูอีกด้วย ต้องมาที่นี่เลย
สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา เป็นหลักสูตรครูที่ศึกษาด้านการผลิตสื่อ ออกแบบและพัฒนาสื่อมัลติมีเดีย เช่น การผลิตสื่อองค์ประกอบศิลป์ กราฟิกแอนิเมชัน การสร้างบทเรียน และเว็บไซต์บนเครือข่าย ระบบเครื่องคอมพิวเตอร์ และการบำรุงรักษาการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียง สาขาต่อไป สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มุ่งเน้นการสอนให้สามารถคิดเชิงคำนวณ ศึกษาความรู้พื้นฐานคอมพิวเตอร์ สร้างสรรค์นวัตกรรม ด้านคอมพิวเตอร์ เช่น การพัฒนาโปรแกรม การพัฒนาระบบสารสนเทศ การเชื่อมต่อระบบควบคุมฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ การพัฒนาสื่อ และวิธีการสอนโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หลักสูตรต่อไป หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต เน้นครูช่าง ประกอบไปด้วย ห้า สาขา สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ศึกษาด้านวิศวกรรมไฟฟ้ากำลัง ระบบควบคุมในงานอุตสาหกรรม เครื่องจักรกลไฟฟ้า และเทคโนโลยีเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าที่ทันสมัย ระบบการประหยัดพลังงาน และการใช้พลังงานทดแทน ต่อไป ถ้าคุณชอบซ่อมแซม บำรุงรักษารถยนต์ สาขานี้เลย สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ศึกษาด้านเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ การใช้เทคโนโลยีในการควบคุมเครื่องกลอัตโนมัติ และบำรุงรักษารถยนต์ เครื่องกล เครื่องจักรกล ระบบนิวเมติก และระบบไฮดรอลิก รวมถึงการเขียนแบบ และออกแบบชิ้นส่วนเครื่องกลโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ สาขาต่อไป สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ ศึกษาด้านการปฏิบัติการสอน เพื่อให้สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านอุตสาหการได้ โดยแบ่งออกเป็น สอง วิชาเอก ได้แก่ วิชาเครื่องมือกลและวิชาเชื่อมประกอบ มีการศึกษาและฝึกปฏิบัติการเขียนแบบ การออกแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การขึ้นรูปชิ้นส่วนเครื่องจักรกล ด้วยเครื่องกลึง เครื่องกัด และเครื่องจักรกลอัตโนมัติ การเชื่อมแบบต่างๆ การเชื่อมอัตโนมัติด้วยหุ่นยนต์ การทดสอบโลหะวิทยา รวมทั้งการวางแผนควบคุมการผลิต การบริหารงานอุตสาหกรรม สาขาต่อไป สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ศึกษาด้านโครงสร้างระบบคอมพิวเตอร์ ซ่อม ประกอบ ติดตั้งคอมพิวเตอร์ พัฒนาโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูง ออกแบบและติดตั้งอุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทักษะการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ ต่อไป
ถ้าคุณชอบวงจรระบบควบคุมอัตโนมัติ ระบบควบคุมมอเตอร์ที่ทันสมัยต้องสาขานี้
สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบอัตโนมัติ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถด้านวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วงจรระบบควบคุมอัตโนมัติ เซ็นเซอร์อัจฉริยะ ปัญญาประดิษฐ์ระบบสมองกล ระบบโครงข่ายข้อมูลความเร็วสูง และโทรคมนาคม ไอ ซี ที รวมทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ กำลังระบบขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้าที่ทันสมัย ระบบควบคุมมอเตอร์ที่ทันสมัย เพื่อตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการ เพื่อเป็น Smart City Smart Device and เอส โอ ที ไอ โอ ที Smart Automation and Industry สี่จุดศูนย์ หลักสูตรต่อไป หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต ประกอบไปด้วย หนึ่ง สาขาด้วยกัน สาขาวิชานวัตกรรมการเรียนรู้และเทคโนโลยีสารสนเทศ ศึกษาด้านการออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชัน เกม เทคโนโลยีโลกเสมือนจริง เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ และกราฟิก สอง มิติ และ สาม มิติ เรียนรู้ตั้งแต่การสร้างเว็บไซต์ ด้วยการเขียนภาษา เอช ที เอ็ม แอล ภาษา C และ Java เพื่อเป็นการปูพื้นฐานการเขียนโค้ดซอฟต์แวร์ด้วย JavaScript Python Java C Java C plus plus รวมทั้งการเรียนรู้ซอฟต์แวร์ Visual Studio Animation Game Design Digital Art หลักสูตรต่อไป หลักสูตรอุตสาหกรรมบัณฑิต ประกอบไปด้วย สอง สาขา สาขาวิชาเทคโนโลยีบริหารงานก่อสร้าง ศึกษาด้านวิศวกรรมก่อสร้าง และบริหารงานก่อสร้าง โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ เช่น เทคโนโลยีโลกเสมือนจริง เอ อาร์ วี อาร์ เครื่องค้นหาสัญญาณดาวเทียม อากาศยานไร้คนขับ และโปรแกรมคอมพิวเตอร์แบบจำลอง สารสนเทศ อาคาร สาขาต่อไป สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต ฝึกปฏิบัติ ออกแบบ จำลองการเคลื่อนไหว วิเคราะห์ความแข็งแรงด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ขึ้นรูปชิ้นส่วนเครื่องจักรกล ยานยนต์ อากาศยาน ด้วยการผลิตอัตโนมัติ ซี เอ ดี ซี เอ เอ็ม ซี เอ็น ซี การตรวจสอบชิ้นงาน มาตรวิทยามิติ ซี เอ็ม เอ็ม การวิเคราะห์ควบคุมคุณภาพ การเชื่อมอัตโนมัติด้วยหุ่นยนต์ การวางแผนควบคุมการผลิต การผลิตแบบ Lean ที พี เอส การบริหารงานอุตสาหกรรม วิทยากรฝึกอบรม ระบบการผลิตอัตโนมัติ พี แอล ซี Control หลักสูตรสุดท้าย หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ประกอบไปด้วย หนึ่ง สาขาด้วยกัน สาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสร้างและออกแบบหุ่นยนต์ รวมถึงระบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นสหกิจวิทยาการเชิงประยุกต์ ที่นำวิชาพื้นฐานหลัก ว่าด้วยวิศวกรรมทุกแขนง ที่ศึกษาการสร้างและออกแบบระบบอัตโนมัติ การติดตั้งหุ่นยนต์ในโรงงานอุตสาหกรรม และระบบงานในอุตสาหกรรม System Integration
แล้วนี่แหละคือสาขาวิชาทั้งหมดของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม แล้วมาเป็นครอบครัวครุศาสตร์อุตสาหกรรม กับพวกเรานะครับ